3ที่นั่งงวดที่แล้วทุกคนครับของเราเข้า678นะครับแล้วก็บอกว่า9กับ7นะครับมาบนแน่นอน 1,000,000%นะครับก็มาทั้ง2ตัว นะครับ3ที่นั่งทุกคนครับเป็นอะไรที่น่าประทับใจมากทุกคนครับ3ที่นั่ง นะครับเข้ามาแล้ว4งวดติดแล้วนะครับสำหรับ3ที่นั่งนะครับทุกคนนะครับ3ที่นั่งของเรานะครับกับ2ที่นั่งของเราทุกคนครับไม่เคยหลุดเลยนะครับในปีนี้นะครับมันจะสลับกันเข้าครับทุกคนครับ3ที่นั่งเข้าบ้างนะครับ2ที่นั่งเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับจะสลับฟันปลากันไป
รู้แบบนี้สั่งมาทานนานแล้ว กระดูกลั่น ปวดขา ปวดเข่า
ปวดขาปวดเข่าปวดมา2-3 ปีนี้นะ
พอนั่งปุ๊บมันปวดปวดมากปวดแบบทรมานอ่ะ
หลานสาวซึ่งเป็นพยาบาลเอาไวต้าแคลมาให้น้าแก้วชิมค่ะ มันสดชื่นเดินได้คล่องขึ้น
เจอแล้วตัวช่วยที่ทำให้กลับมาทำงานได้ ตอนนี้กลับมาทำไร่ทำนาได้สบายๆ ยืนนานๆได้เหมือนเดิม รักษามานานก็ไม่หาย แต่พอได้มารู้จักไวต้าแคลกินทุกวันตามคำแนะนำ แค่เดือนแรกก็รู้สึกเลยว่าเสียงกรอบแกรบที่เคยมีมันลดลง ไม่มีเสียงกระดูกดังอีกต่อไป และอาการปวดเข่าก็ดีขึ้น ลูกค้าไวต้าแคลที่เปิดใจแล้ว ตอนนี้สามารถอุ้มหลาน ยืนรดน้ำต้นไม้ทำงานได้ทั้งวัน ไม่ปวดขา ไม่ปวดข้อเหมือนเมื่อก่อนแล้ว สุขภาพดีขึ้น รู้สึกว่าแข็งแรงกว่าอายุ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับกระดูก แนะนำเลยไวต้าแคล ตัวนี้กินแล้วเห็นผลจริง ชีวิตดีขึ้นเยอะ สั่งเลยจัดส่งฟรี มีเก็บเงินปลายทาง
สวัสดี สวัสดีครับสวัสดี สูตร3ตัวตรงของเรานะครับก็คือเข้ามาแล้ว3งวดติดนะครับ นะสูตร3ตัวตรงของเราเข้ามาแล้ว3งวดติดนะครับผมย้ำอีกครั้งนะครับคนที่ดูไลฟ์สดจะรู้งวดที่แล้วผมให้9กับ7มาบนแล้วก็มาทั้ง2ตัวจริงหรือไม่จริง อันเนี้ยก็งวดที่แล้วเนี่ยผมก็ให้เนี่ยเห็นปะ678วงไว้ให้ด้วยทุกคนครับ678 278นะครับแล้วก็บอก9กับ7มาบน นะครับ เนี่ยแล้วผมก็บอกว่าอย่าลืมกระดกนะครับออก978 3ตัวตรงเข้าทุกงวด แล้วก็บอกว่า78จะมาบนด้วยผมให้ทั้ง2ตัวนะครับ9กับ7มาบนแล้วก็วงไว้ให้278 678นะครับสมาชิกก็โอเคครับก็ได้ บางคนก็ถูกสูตรนี้นะครับ978เยอะแยะมากมายเหมือนกันนะครับก็ ยินดีด้วย นะครับส่วนงวดนี้เดี๋ยวเรามาดูนะครับว่าจะเป็นเลขอะไร2ที่นั่งครับทุกคนครับอ่ะ ตัวแรกครับ ไม่ใช่ <laughs> ทุกคนครับงวดนี้นะครับผมเด่นที่0กับ4ครับ ผมเด่นที่0กับ4นะครับก็ยังรัก2ตัวนะครับ0กับ4มีโอกาสมา1ตัวนะครับ 2ที่นั่งตัวแรกทุกคนครับ 0x ครับใครมี 0x บ้างครับ 0x ตัวแรกคือ05ครับ05งวดนี้มีโอกาสมาอีกกันเนี่ยทุกคน ต่อไปครับ06ครับต่อไปครับ07ครับ0งวดนี้ค่อนข้างจะเด่นนะครับทั้งเหนือและใต้เลยนะครับใครที่ซื้อ0นะครับก็ซื้อเหนือซื้อใต้ได้เลย ต่อไปครับ08ครับต่อไปครับ09ครับ09ก็สวยงวดนี้ซื้อไปเลย00ถึง09นะครับบนล่างดีไหม ต่อไปครับทุกคนครับ 5x ครับ 5x ตัวแรก51เดี๋ยวตัดให้อีกทีหนึ่งนะต่อไป53ต่อไปครับ59ทุกคนครับติด05ติด50มาด้วยนะครับ5005ต่อไปครับ 8x ครับ8ตัวแรกทุกคนครับ81ต่อไปครับ82ครับทุกคนครับปีนี้ยังไม่มานะครับอาจจะมาก็ได้ครับ ต่อไปครับ83 83ตัวนี้ยังไม่มาเลยนะทุกคนครับปกติมันจะมาช่วงนี้แหละครับ8338เนี่ย81อายุหลวงพ่อศิลาเอาจริงเหรอ ทุกคนหลวงปู่ศิลาอายุ71เหรอ อายุหลวงพ่อศิลานะครับ81นะซื้อนะบอกเลย ต่อไปครับ86แล้วก็89เดี๋ยวไปอย่างรวดเร็วนิดนึงนะครับทุกคนครับต่อไปครับ 9x ครับ 9x ใครมี 9x บ้างครับทุกคนครับ 9x ครับ9ตัวแรกคือ95ต่อไปครับ97ต่อไปครับ98ครับ6หางตัวแรกโอ้โหชอบ6มากเลยเอ้ยชอบ0ครับทุกคนเอาชอบ05ก่อนอ่ะ05จะเดิมกลับเป็น50นะครับ05 08 09 81 83 97 89อ่ะ ให้แค่นี้แหละนะครับให้ไป7หางแล้วกันตัวแรกครับ05ครับตัวที่2ครับ08ครับตัวที่3ครับ09ครับตัวที่4ครับ81ครับตัวที่4ตัวที่5ครับ83ครับตัวที่6ครับ97ครับแล้วตัวสุดท้ายครับคือ89ครับทุกคนนะครับแต่ผมมั่นใจว่า ผมไม่รู้นะไอ้5หาง6หางที่ผมให้สมาชิกนะครับอาจจะไม่มาเลยสักหางหนึ่งก็ได้นะครับแต่ผมมั่นใจสมการ x นะครับทุกคนครับ 2x ก็คือ2ตัวล่างนะครับจะมา 0x 5x 8x แล้วก็ 9x อย่างแน่นอนนะครับ 0x 5x 8x แล้วก็ 9x นะครับอย่างแน่นอนทุกคนนะครับอ่ะไปอย่างรวดเร็วทุกคนครับ3ที่นั่งครับ3ที่นั่งงวดที่แล้วทุกคนครับของเราเข้า6 7 8นะครับแล้วก็บอกว่า9กับ7นะครับมาบนแน่นอน 1,000,000% นะครับก็มาทั้ง2ตัว นะครับ3ที่นั่งทุกคนครับเป็นอะไรที่ น่าประทับใจมากทุกคนครับ3ที่นั่ง นะครับเข้ามาแล้ว4งวดติดแล้วนะครับสำหรับ3ที่นั่งนะครับทุกคนนะครับ3แต่จริงๆนะทุกคนครับเห็นไหมมันเข้า3ที่นั่งบ่อยมากนะครับถ้า2งวดเนี้ยไม่กั้นนะไม่กั้นกลางนะทุกคนครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9จะเข้าทั้งหมด9งวดติดเลยนะครับ3ที่นั่งของเรานะครับกับ2ที่นั่งของเราทุกคนครับไม่เคยหลุดเลยนะครับในปีนี้นะครับมันจะสลับกันเข้าครับทุกคนครับ3ที่นั่งเข้าบ้างนะครับ2ที่นั่งเข้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยทุกคนครับจะสลับฟันปลากันไป มา 3x 3x ทุกคนครับตัวแรก7ครับ7 8 9 7นะครับ ตัวต่อไปครับ5 5 4 6 5 4 6ครับ ผมถามสมาชิกหน่อยครับ1ตัวที่สมาชิกชอบเลขอะไรมากที่สุดงวดที่แล้วมา3ตัวตรงนะทุกคนครับ6 7 8นะงวดที่แล้วผมชอบจิตนะครับนะแล้วก็สมการ x8 ทุกคนครับมา78เลย นะครับใครดูสูตร3ตัวตรงนี่งวดที่แล้วเข้าเลยนะเนี่ยนะครับถูก3ตัวตรงกันเยอะมากเลยนะ อ่ะตัวแรกที่ผมชอบ ได้แก่ นะครับตัวแรกที่ผมชอบได้แก่ ผมชอบ0ครับ ทุกคนนะครับงวดนี้นะพูดตรงๆนะ ที่เหตุผลที่ผมแอบมาชอบ0นะครับ เพราะว่ายังไงรู้ไหม เพราะว่ายังไงรู้ไหมครับ คืองวดนี้นะครับ ผมฝันว่าอุจจาระเต็มมือ แล้วก็ ฝันหลายๆอย่างอะนะครับมีเลข0บ่อยมาก ผมมั่นใจว่างวดนี้ ถ้าใครจะซื้อ0นะอันนี้พูดหน้าไลฟ์สดเลย นะครับมันเด่นทั้งบนทั้งล่าง ชอบศูนย์ตัวไหนก็ซื้อติดไว้บนล่าง นะเพราะว่า พอมันไม่พอสมมุติยกตัวอย่างง่ายๆเนาะสมาชิกซื้อศูนย์บนมันไปออกศูนย์ล่าง แล้วก็สมาชิกมาบ่นอาจารย์คะทำไมอาจารย์ให้ ศูนย์บนคะทำไมไม่ให้ศูนย์ล่างเพราะสมาชิกไม่ได้ดูไลฟ์สดแค่นั้นเอง งวดนี้ศูนย์เด่นทั้งบนทั้งล่าง นะครับงวดนี้ศูนย์เด่นทั้งบนทั้งล่างนะครับ นะโอ้โหศูนย์สวยมากเลยอะ อะไรเดีย ศูนย์ไม่จะสวยๆอะทุกคนครับจะให้วงไหม ตัวแรก คือ ตัวนี้ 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 <laughs> ตัวนี้ ตัวนี้ นะครับ capture ครับอย่าลืมนะทุกคนครับ6กระดกเป็น9นะครับ6กระดกเป็น9นะทุกคนครับงวดที่แล้วก็6กระดกเป็น9นะ อย่าลืมทุกคน6กระดกเป็น9นะ6กระดกเป็น9นะบอกแล้วนะ งวดที่แล้วให้6 7 8เลยนะครับ อย่าลืมอาจารย์ครับทำไมไม่กระดกครับพ่อแม่ดิฉันไม่ได้สอนให้มาเลยค่ะกระดกค่ะก็ไม่รู้ครับ นะครับงวดที่แล้วมันก็กระดกอะใช่ไหมล่ะ สมาชิกยกตัวอย่างง่ายๆเนาะ ซื้อ607ก็ออก ซื้อ907ติดไว้ด้วยแล้วกัน อ่ะ3ตัวมา1ตัว3ตัวมา1ตัวทุกคนครับให้ไปเลยแล้วกันนะทุกคนครับ5 6 7มา1ตัวครับ5 6 7มา1ตัวครับทุกคน5 6 7มา1ตัวครับ ไม่เอาดีกว่า ไม่เอา6ดีกว่าทุกคนครับผมคิดว่า6ไม่น่าจะมา เอา6เอาเดี๋ยวนะเอา5 7 8เอา5 8 7นะครับ พิมพ์ขึ้นมาหน่อยนะครับ5 8 7นะครับมาบน1ตัวครับ โอ้ยหรือว่าจะเอา6ดีวะ เอาทุกคนครับไม่8ก็6แล้วกันนะครับ เอา6นั่นแหละอ่ะ เอา6เอา6เปลี่ยน5 6 7 5 6 7ทุกคนครับมาบน1ตัวครับ5 6 7มาบน1ตัวงวดที่แล้วผมให้อะไรนะ9กับ7ใช่ไหมครับ9อะไรนะ9อะไร7 9 5 7นะครับมาบน1ตัวอันนี้ให้5 6 7มาบน1ตัวครับ
ไวเตอร์แคลแคลเซียมบำรุงกระดูกและข้อ ตัวจบของคนรุ่นใหญ่ สนใจสั่งซื้อหรือสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม ติดต่อได้ที่เพจไวตาแคลแคลเซียมบำรุงกระดูก Line @vitacal9 หรือโทรไปที่ 080 142 2452 ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ แนวทางเด็ดๆ จากอาจารย์ ฝากด้วยนะครับ